ก็ Data Story EP นี้นะครับจะเป็นเรื่องของแบรนด์สินค้าญี่ปุ่นที่ขายสินค้ามินิมอลแต่ว่าค่อนข้างทำ Data Driven Strategy จริงจังมากผิดกับความมินิมอลของแบรนด์ตัวเองเลยเอ๊ะทำยังไงให้มียอดขายมากขึ้น
อืม
หรือว่าคนมาเดินเลือกซื้อสินค้าในร้านค้ามากขึ้น ในขณะเดียวกันเป้าหมายที่เขาบวกเพิ่มเข้าไปอีก มันคือเรื่องของการที่ว่าเขาต้องการสร้างประสบการณ์ของลูกค้าเนี่ยให้เกิดประสบการณ์ที่ดีทั้งจากฝั่งที่เป็นออนไลน์ จนไปถึงร้านค้าหน้าร้านของเขาที่เป็นออฟไลน์อย่างในตอนนี้เขามีสาขาอยู่ทั่วโลกประมาณ1,000สาขาสิ
อืม
นค้ากว่า 7,000 รายการ มีหลายเคสที่เป็น success case story ของเขาแล้วพี่ก็เลยรวบรวมมาอยากมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ภูมิด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการ Data Story ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องเกี่ยวกับการใช้ข้อมูลอย่างถูกวิธีนะคะ ก็คือการนำข้อมูลมาใช้ในเชิงธุรกิจ แล้วก็การนำข้อมูลมาใช้ในเชิงของการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ วันนี้นะคะ พี่ภูมิมีเรื่องอะไรมาเล่าให้เราฟังกันค่ะ
ก็ Data Story EP นี้นะครับจะเป็นเรื่องของแบรนด์สินค้าญี่ปุ่นที่ขายสินค้ามินิมอลแต่ว่าค่อนข้างทำ Data Driven Strategy จริงจังมากผิดกับความมินิมอลของแบรนด์ตัวเองเลยเป็นเรื่องของแบรนด์
อืม
MUJI ครับ
MUJI ที่เราอยู่ตามห้างเนี่ยนะคะ
ใช
ที่ดูสินค้าญี่ปุ่นญี่ปุ่นมีทั้งเครื่องเขียนชุดนอนแล้วก็ของใช้ในบ้าน
่ ใช่ใช่อันนั้นเลย
ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะที่ทุกคนจะไปฟังเรื่องราวต่ออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แบมด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยค่ะเรื่องราวเป็นยังไงต่อคะพี่ภูมิ
ครับก็แบบที่บอกก็คือว่าตัวแบรนด์ MUJI เองเนี่ย แบรนด์ MUJI เนี่ยถ้าเล่าประวัติย้อนคร่าวๆเป็นแบรนด์ที่อยู่มานานแล้วตั้งแต่ประมาณปี
ค่ะ
1980 ทุกวันนี้ก็ประมาณ 40 ปีแล้วนิดๆก็ขายสินค้าที่เป็นของใช้ในบ้านของต่างๆ
อืม
gadget เครื่องเขียนอะไรที่เป็นแบบมินิสไตล์มินิมอลมินิมอลหมดเลย
ค่ะ
คือถ้า คำว่า MUJI ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยถ้าแปลออกมาเป็นไทยมันจะเป็นประมาณว่าสินค้า คุณภาพดีที่ไม่มีชื่อ
อืม
เพราะงั้นมันก็เลยสะท้อนมาถึงตัวสินค้าเขาที่ทำดูให้เป็นแบบว่า clean clean ไม่ได้มีลวดลายไม่ได้มีอะไรเยอะ ซึ่งพอตรงเนี้ยเราก็เลยเรียกมันว่ามันเป็นแบบอะไรที่ค่อนข้างมินิมอล
ค่ะ อืม
ทีนี้สิ่งที่อยากเอามาเล่าเนี่ยก็คือว่าพอดีพี่ไปเจอว่าแบรนด์ MUJI เองเนี่ย จนทุกวันนี้ที่เขาแบบประสบความสำเร็จมาถึงจุดจุดหนึ่งอย่างในตอนนี้เขามีสาขาอยู่ทั่วโลกประมาณ1,000สาขาสิ
อืม
นค้ากว่า 7,000 รายการเอาเฉพาะในประเทศไทยใช่เยอะมากก็มี
เยอะมาก ค่ะ
24 สาขาแล้ว อันนี้ข้อมูลปี 64 ที่พี่เห็น
อืม
ซึ่ง อย่างหนึ่งเลยก็คือว่าเขาอะทำเรื่อง Data Driven Strategy ค่อนข้างจริงจัง แล้วก็มีหลายเคสที่เป็น success case story ของเขา
อืม ค่ะ
แล้วพี่ก็เลยรวบรวมมาอยากมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้
ค่ะเผื่อนำไปใช้ได้
ใช่
ค่ะกับธุรกิจ
ก็ เดี๋ยวขอเริ่มเลยก็อย่างเรื่องของตัว MUJI เองเนี่ย สิ่งที่เขาต้องโฟกัสมันก็เป็นเป้าหมายของธุรกิจอยู่แล้วคือการที่ว่าเอ๊ะทำยังไงให้มียอดขายมากขึ้นหรือว่าคนมาเดินเลือกซื้อสินค้าในร้านค้ามากขึ้นอย่างอันเนี้ยเขาก็เอามาตั้งเป็นเป้าหมายที่เขาต้องการทำในรอบนี้ต้องการให้มีคนมาในร้านมากขึ้นต้องการให้ยอดขายมากขึ้นในขณะเดียวกันเป้าหมายที่เขาบวกเพิ่มเข้าไปอีกมันคือเรื่องของการที่ว่าเขาต้องการสร้างประสบการณ์ของลูกค้าเนี่ยให้เกิดประสบการณ์ที่ดีทั้งจากฝั่งที่เป็นออนไลน์จนไปถึงร้านค้าหน้าร้านของเขาที่เป็นออฟไลน์ต้องการเชื่อม2อย่างนี้ให้มันค่อนข้างแบบว่าออกมาในรูปแบบที่ลูกค้าแบบ
อืม อืม
happy มีประสบการณ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นพอตรงนี้มันก็เลยเป็น
อืม
challenge ของการที่ตัวแบรนด์ MUJI เองเนี่ยก็ต้องมาเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะถ้าเราจะสร้างประสบการณ์ของลูกค้าให้ดีได้เนี่ยมันน่าจะต้องเริ่มจากการที่ตัวแบรนด์เนี่ยเข้าใจว่าก่อนว่า consumer หรือลูกค้าของเขาเนี่ยต้องการอะไร
ค่ะ
พอทีนี้เสร็จปุ๊บเขาก็เลยเริ่มต้นจากการที่ว่าเอา Data ต่างๆที่มีเนี่ยมาดูไม่ว่าจะเป็นจากฝั่งที่เป็นคนที่เข้ามาเว็บไซต์เลือกดูสินค้าคนที่เข้ามาทำรายการที่ร้านค้าหรือซื้อสินค้าจริงหรือพวกแบบสิ่งที่คนคุยกันพูดถึงต่างๆนานาแต่ว่าประเด็นตรงนี้ก็คือว่า challenge แรกที่แบรนด์ MUJI เจอเลยมันคือเรื่องของการที่พอเขามี Data เยอะๆอยู่ในหลายๆที่หลายๆ source ทีม Marketing จะเอา Data มาใช้ในการวางแผนแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ใช่สามารถเอามาใช้ได้เลยทันทีสิ่งที่เขาต้องทำก็คือว่าเขาต้องไปขอให้กับทาง IT ของเขาที่เป็น Engineer Support เนี่ยในการดึง
ค่ะ
Data เหล่านี้มาซึ่งแน่นอนว่า
อืม
มันยากมากอยู่แล้วเพราะว่า
ค่ะ
นึกภาพว่า Data ของ MUJI เนี่ยมีการทำรายการมีนู่นมีนี่ต่างๆอ่ะเขาบอกว่าวันหนึ่งอ่ะเยอะกว่าประมาณ8ล้านครั้ง Data Point
โอ้โฮ8 ล้านครั้ง
ใช่แล้วพอจะเอาทั้งหมดเนี้ยมาใช้ในการวิเคราะห์
ค่ะ
ตัว Marketing Team ก็ไปดึงโดยตรงไม่ได้ก็ต้องให้ Engineer Support ดึงให้พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บแปลว่าเขาจะดึงข้อมูลอะไรมาดูแต่ละครั้งเพื่อมาใช้วิเคราะห์ต่อ
อือฮึ ค่ะ
ต้องมีระยะเวลากินเวลานานแล้วสุดท้ายกว่าจะเอาไปใช้ได้อะมันแบบเหมือนไม่ทันการและลูกค้าไม่ได้รอหรือว่าจะเคลื่อนไหวอะไรแต่ละทีมันก็ค่อนข้างช้า
อืม ค่ะ
พอทีนี้เสร็จปุ๊บสิ่งที่แบรนด์ MUJI มองว่าจะมาแก้ปัญหาจุดนี้ได้มันคือการที่ทำสิ่งที่เรียกว่ามี CDP Customer Data Platform ที่ใช้ในแบรนด์
อืม
MUJI เอง
ค่ะ
พี่ขยายความก็คือ Customer Data Platform เนี่ยมันจะเป็นเหมือนระบบเป็นตัวระบบหนึ่งที่สามารถรวมศูนย์ข้อมูลของลูกค้ามาไว้ในที่ที่เดียวได้ทำให้ตัวคนที่เป็นแบรนด์หรือเป็นพี่ Marketing เนี่ยเขาสามารถเข้าใจได้ว่าตัวของลูกค้าเนี่ยเขาคือใครมีความต้องการอะไรหรือมีประวัติการซื้อขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวแบรนด์ของเขาบ้างรวมไปถึงช่องทางต่างๆที่เป็นโปรไฟล์ของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียลูกค้าคนนี้เล่น
ค่ะ อืม
Facebook อะไรมี member อยู่กับเรามากน้อยแค่ไหน หรือมีบัญชี Account อยู่ที่ต่างๆ ที่อะไรบ้าง สิ่งเหล่านี้มันจะถูกรวบรวมอยู่ในตัว CDP Customer Data Platform หมดเลย
มันคล้ายๆกับ CRM ไหมคะ ตัว Customer Relation Management
คล้ายๆกันแต่ว่า CRM เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่บางทีเรามีข้อมูลจากตัว CDP เสร็จแล้ว แล้วเราจะเอาไปสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าให้ดีขึ้นอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของการทำ CRM กับลูกค้าอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่ตัว CDP Customer Data Platform เนี่ยมันเหมือนมันเป็นศูนย์กลาง
เป็นจุดตั้งต้น
จุดตั้งต้นที่รวมความโปรไฟล์เกี่ยวกับลูกค้าไว้เพื่อให้ตัวแบรนด์เนี่ยสามารถเข้าใจลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น
อืม
พอทีนี้กลับมาตรงที่พอเขามองว่าจะเริ่มทำ CDP แล้ว ซึ่งพอทำออกมาเสร็จเนี่ยมันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัว CDP เนี่ยมันรวบรวมข้อมูลใน Data Touch Point จากที่ต่างๆ แบบที่ได้บอกไป ไม่ว่าจะเป็นจากเว็บไซต์ คนที่ทำรายการที่ร้านค้าทำรายการบนออนไลน์บนเว็บ หรือจากที่ต่างๆ มาไว้อยู่ที่ที่เดียว สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือว่าทำให้ Marketing Team แทนที่จะต้องไปดึงข้อมูลผ่านทาง IT Support เขาก็สามารถดึงข้อมูลต่างๆ ดึง Data ต่างๆ มาจากตัว CDP ได้โดยตรง
ค่ะ ข้อมูลต่างๆถูกแยกแยะไว้ในแพลตฟอร์มแล้วแบ่งหมวดหมู่เรียบร้อยถูกไหมคะ
ใช่ แบ่งหมวดหมู่เรียบร้อย มีการแบ่ง segmentation อะไรก็ดึง Data มาใช้ได้ทันที
อ๋อเพื่อให้เหมือนเรามีแพลตฟอร์มนี้เพื่อให้ข้อมูลที่กระจัดกระจายแล้วก็มีจำนวนมากถูกแบ่งแยกแล้วก็จัดระเบียบเพื่อเวลาที่เราเอามาใช้อะเราก็เอามาใช้ได้เลย
ใช่เลยถูกต้องครับ
อ๋อค่ะ
แล้วบวกกับว่านอกเหนือจากการที่มี CDP ละเขาก็มองไปต่อว่าในเมื่อเขาต้องการ drive ยอดขายให้มากยิ่งขึ้นเนี่ยเขาต้องการสร้างประสบการณ์ลูกค้าจากออนไลน์ไปฝั่งที่เป็นออฟไลน์ ในอีกมุมหนึ่งสิ่งที่ตัวแบรนด์ MUJI ทำก็คือว่าการที่พยายามเข้าใจให้มากขึ้นว่าลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่สาขาต่างๆเนี่ยเขามีพฤติกรรมเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
โดยในจุดนี้สิ่งที่ตัว MUJI เอามาใช้เป็นหลักคือ Data ที่เขาเรียกว่าเป็น Foot Traffic ก็คือคนที่ไปที่หน้าร้านโดยสิ่งที่เขาทำก็คือเขาไปเอากล้องมาดูจากข้อมูลที่แบบถ่ายลูกค้าที่อยู่ภายในร้านว่าแบบเดินเลือกซื้อสินค้าหรือช้อปปิ้งส่วนไหนยังไงบ้างรวมไปถึง
อืม
ส่วนที่เดินผ่านหน้าร้านด้วยมาใช้ในการวิเคราะห์ร่วมกันว่าพฤติกรรมของลูกค้าเนี่ยมามากน้อยแค่ไหนหรือเป็นอย่างไรบ้างอย่างในส่วนเนี้ยประโยชน์ที่เขาบอกเอามาใช้โดยตรงข้อหนึ่งก็คือว่ามันทำให้เขาเข้าใจลูกค้ามากยิ่งขึ้นว่าวันเวลาไหนที่มีลูกค้าเยอะอยู่ภายในร้านมันทำให้ตัวแบรนด์ MUJI เองเนี่ยเขาไปเจอ insight ว่า เวลาที่มีลูกค้ามาที่ร้านเยอะๆเนี่ย pain หนึ่งของคนที่เป็นลูกค้าก็คือพอต่อแถวนานๆปุ๊บเขาจะมีการทิ้งตะกร้าเหมือนอารมณ์เวลาเราเข้าไปช้อปปิ้งบนของออนไลน์เลยนะบางทีเราแบบเลือกของลงตะกร้าไว้แล้วก็สุดท้ายไม่เลย <laughs> ไม่จ่ายตังค์ใช่ไม่แบบออกเว็บไปอันนี้คล้ายๆกันมาที่หน้าร้านต่อแถวและแต่แถวยาวเกินสุดท้ายเขาเอาตะกร้าที่มีของน่ะวางไว้ในร้านอย่างนั้นแหละ
อืม ไม่ไปจ่ายตังค์เรือ อืม
พอเขาไปเห็น Data จาก Foot Traffic ตรงเนี้ยเขาก็เลยจัดพนักงานในการที่อยู่ที่เคาน์เตอร์หรือคอยให้บริการได้ดียิ่งขึ้นก็ทำให้แบบว่าแทนที่ลูกค้าจะต้องทิ้งตะกร้าไม่ได้ทิ้งแล้วก็เกิดเป็นยอดขายได้จริง
อืม
สองอย่างนี้ทั้งเรื่อง CDP แล้วก็ตัว Foot Traffic รวมกันเนี่ยสิ่งที่เป็น result ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่า ยอดขายของสาขาต่างๆเนี่ยมากขึ้นถึง 46%
อืมเกือบเท่าเกือบครึ่งหนึ่ง
เกือบครึ่งหนึ่งใช่ แล้วก็เรื่องของตัว CDP เนี่ยสิ่งที่แบรนด์ MUJI เอาไปต่อยอดก็คือว่า พอเขาเข้าใจตัวพฤติกรรมของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นนะฮะเขาเอาไปผนวกกับเรื่องของการทำ personalized marketing ยกตัวอย่างเช่นว่า
อืม
เขารู้และลูกค้าคนนี้จะชอบเข้ามาใช้งานแอปพลิเคชันของ MUJI ตอนช่วงเวลาสมมติวันเสาร์วันอาทิตย์ ในขณะเดียวกันพอไปดูประวัติการซื้อขายเนี่ยลูกค้าคนนี้สมมติเป็นผู้ชาย ชอบซื้อตัวกางเกง ชอบซื้อเสื้ออย่างนี้เป็นต้น สิ่งที่แบรนด์ MUJI ทำก็คือว่าเขาเอา Data พฤติกรรมของลูกค้าสร้างมาเป็นคูปอง Personalize ที่จะส่ง offer เหล่านี้ที่เป็นคูปองที่ลูกค้าต้องการเนี่ยไปในวันเวลาที่ลูกค้าเขาจะใช้งานแอปพลิเคชัน
อา
อย่างเช่นเล่นช่วงวันเสาร์อาทิตย์เยอะใช่ไหมสมมุติเราไปส่งคูปองเนี่ยให้วันอังคารวันพุธลูกค้าอาจจะไม่อ่านอะไรเลยก็ได้ แล้วก็ปล่อยคูปองนี้เป็นอากาศธาตุไป แต่ในที่นี้ก็คือเขารู้แล้วนี่ว่าลูกค้าเล่นเยอะวันเสาร์วันอาทิตย์
อืม
คูปองเนี้ยเขารู้อยู่แล้วว่าลูกค้าคนนี้มักจะซื้อกางเกงมักซื้อเสื้อ พอส่งไปปุ๊บมันก็มีโอกาสที่สำเร็จมากขึ้นพอผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือว่าคูปองที่
ค่ะ อืม
MUJI ส่งไปเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์ในการที่เอามาแลกซื้อสำเร็จเนี่ยมากขึ้น 2 เท่าตัว ก็คือบวกมา 100%
อืม โอ้โฮ100% เลย
ถูกต้อง ซึ่งตอนนี้มันก็ก่อเกิดให้ยอดเป็นยอดขายมหาศาลเลยสำหรับตัว
ค่ะ
MUJI ในขณะเดียวกันสิ่งที่ได้ไปต่อก็คือว่าเรื่องของเหมือนที่บอกในตอนต้นว่า เวลาของทีมที่เขาต้องแบบว่ามีเรื่องของการดึง Data จากทีม IT หรือ Marketing เองที่กว่าจะได้ Data มาแล้วเอาไปทำงานต่อวางแผนต่อเนี่ยมันใช้เวลานาน พอเขาทำ CDP คู่กันกับการรวม Data มาตรงนี้มันทำให้ process เรื่องของการที่ว่าดึง Data มาเพื่อประมวลผลเนี่ยมันกลายเป็นสามารถทำทั้งหมดเนี่ยได้แบบ real time ทันที แล้วก็ Marketing สามารถทำได้เลยโดยตรงโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพากับทีม IT Support ในการช่วยดึงข้อมูลอีกต่อไป
อืม
สุดท้ายลูกค้าก็happy MUJI ก็มียอดขายมากขึ้นด้วย
อืมถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทั้งการตั้งแต่เริ่มพอรู้ว่าข้อมูลต่างๆมีความสำคัญก็เริ่มจัดระเบียบข้อมูลการนำมาใช้ก็รู้จักใช้อย่างถูกวิธีด้วย
ใช่ ใช่ แล้วก็นอกเหนือจากที่มีเรื่องของการทำ CDP มีเรื่องของการที่เอาผลลัพธ์ไปเกิดให้เป็นประโยชน์อย่างนั้นละพี่อยากเล่าอีกอันหนึ่งเพราะว่าแบบที่บอกในตอนต้นว่าตัวของ MUJI เองเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจริงจังกับเรื่อง Data Driven ซึ่งถ้าไปดูอ่ะจริงๆในตอนปี 2000 เกือบเกือบปี 2000 อ่ะแบรนด์ MUJI เคยประสบปัญหาถึงขนาดเกือบขั้นล้มละลายเลย
อืมค่ะ
นะแต่ว่าเขาก็ค่อนข้างแบบกู้วิกฤตแล้วก็ผ่านจุดนั้นมาได้ ซึ่งเรื่องที่เขามาแชร์เนี่ยเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาในตอนนั้นมันคือเรื่องของการที่ว่าพนักงานของเขาที่มีทักษะสูงหรือเป็น talent เนี่ยค่อนข้างมีผลงานโดดเด่นกว่าคนอื่นเนี่ยอยู่ พออยู่ดีๆอยู่มาวันหนึ่งคนเหล่านี้ลาออกไปอ่ะมันทำให้
อืม
skill พนักงานคนอื่นอ่ะมันตามไม่ทันกันแล้วมันก็เกิดเป็นปัญหาใหญ่กับองค์กร
ค่ะ
ลองนึกภาพง่ายๆว่าสมมุติในสาขาเนี้ยมีพนักงานอยู่3คนคนหนึ่งแบบทำผลงานได้ดีมากได้คะแนนประมาณแบบสมมติ
อืม
90-95 คะแนนในขณะที่คนอื่นๆเนี่ยอยู่ระดับกลางๆประมาณ60คะแนนอยู่ดีๆไอ้พนักงานคนแรกลาออกปุ๊บที่เหลือซวยเลยเวลาลูกค้ามาที่ร้านประสบการณ์ลูกค้าต่างจากเดิมแล้วเพราะจากที่เขาเคยได้รับประสบการณ์ดีๆมันหายไป
การบริการที่ดีการบริการที่รู้ใจ
ใช่พอ
ไม่มีเหมือนเดิมค่ะ
ถูกต้องพอมันเป็นแบบนั้นปุ๊บสิ่งที่ MUJI ทำก็คือว่าเขาแก้ปัญหาเนี้ยด้วยการที่สร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็น MUJI Gram MUJI Gram มันคือการที่เขาถ่ายทอดเรื่องของความรู้
อืม
knowledge ทักษะพนักงานต่างๆเนี่ยไว้อยู่ในรูปแบบที่เป็นเหมือนคู่มือพนักงานเพื่อที่ว่า
อืม
สามารถทำให้เอาความรู้ของบุคคลที่เป็นบุคคลโดดเด่นเนี่ยถ่ายทอด up skill ให้กับพนักงานคนอื่นๆให้รู้เทียมเท่าทันกันเพื่อที่ว่าจะได้ยกระดับคุณภาพของพนักงานในการให้บริการลูกค้าเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่
อืม ค่ะ
MUJI ก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องทำไปตลอดชีวิตทุกวันนี้ Muji Gram ก็ยังได้รับการอัปเดตข้อมูลอยู่เรื่อยๆให้แบบว่าเป็นคลังข้อมูล
อืม
knowledge center ของ MUJI เองเพื่อที่พนักงานทุกคนที่เข้ามาทำงานหรือต้องหาความรู้ต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปใน Muji Gram แล้วก็ up skill ตัวเองเข้าไปได้เรื่อยๆมันจะเป็นแบบนี้อย่างที่ได้เล่าไป
ค่ะ
สรุปออกมาเป็น Key Success ของ MUJI เนี่ยก็พี่ก็มองว่ามีด้วยกัน5ข้อด้วยกันอย่างแรกก็คือว่าตัวแบรนด์ MUJI มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนในการที่ต้องการแก้ปัญหา สร้าง value ให้มากขึ้นแล้วก็ เห็นภาพอย่างชัดเจนว่าจะเอา Data ตรงไหนมาใช้บ้างมีออกมาเป็น Data Driven Strategy ที่ชัดเจนอันนี้คือข้อแรกอย่างที่2คือการที่เมื่อเราต้องการเข้าใจลูกค้าละสิ่งที่แบรนด์ MUJI ทำต่อก็คือเรื่องของการมี CDP Customer Data Platform เพื่อรวบรวมข้อมูลทุกอย่างของลูกค้าเข้ามาไว้ที่เดียวกันประหยัดเวลาของพนักงานในองค์กร อย่างที่ 3ก็คือการที่พอมี
อืม
CDP แล้วเขานำ Data เนี้ยไปดำเนินการจริงไปใช้จริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ Personalized Marketing หรือปรับเรื่องของตัวการเพิ่มพนักงานทำให้ตัวผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมัน
ค่ะ
strategy ที่วางไว้มันเอาไป
ค่ะ
implement ได้จริงต่อ
แล้วมันก็ส่งเสริมกันด้วยในแต่ละหน่วย
ถูกต้องแล้วก็อย่างที่4ก็คือการที่มี
ค่ะ
knowledge center ยกระดับความรู้ของพนักงานให้เท่าทันกันเพื่อที่ว่ายกระดับคุณภาพในการบริการโดยรวมให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ข้อสุดท้ายคือเรื่องของการที่ว่ามีการวัดผลความสำเร็จที่ทำออกไปเพราะพอมีการดำเนินการออกไปปุ๊บ วัดผลออกมาได้ว่าสาขาไหน success อย่างไรบ้างหรือมียอดขายเพิ่มอย่างไรบ้างเขาก็เอา Data เนี้ยมาปรับปรุงคุณภาพแล้วก็เพิ่มการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นเหมือนที่แบบที่บอกก็คือ MUJI มองว่าหลายๆเรื่องบางอันมันเป็นการที่ต้องพัฒนาไปตลอดชีวิตเหมือนอย่าง MUJI Gram นี้เป็นต้นมี5ข้อนี้นะครับ
อืม อืมถือว่าถ้าเพื่อนๆจำ5ข้อหลักนี้ไปใช้ได้นะคะก็จะเป็นประโยชน์กับธุรกิจของเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ
ครับก็สุดท้ายครับหากเพื่อนๆมีประสบการณ์ในการที่อาจจะได้รับ personalized marketing จากแบรนด์ต่างๆ หรือเป็นดีลพิเศษแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยดูพิเศษจังเลยก็อาจจะมาประทับใจมาคอมเมนต์มาเล่าให้realsmart
ประทับใจ
เราฟังได้นะครับ แล้วก็หากว่าเพื่อนๆอยากรู้เรื่องของอุตสาหกรรมไหน หรือ Data Story เกี่ยวกับแบรนด์อะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
แล้วเราก็จะไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็นำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วก็แบ่งปันกันแบบนี้อีกนะคะ
แน่นอนครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับภูมิกับน้องแบมขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันกับ Data Story ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะ
กริ๊งกริ๊ง